Hello. สวัสดี If you don't have anyone. ถ้าคุณไม่มีใคร I want to be by your side. ฉันอยากอยู่เคียงข้างคุณ If you want to cry. ถ้าคุณอยากร้องไห้ I will wipe away your tear. ฉันจะคอยซับน้ำตาให้ Are you suffering? คุณมีความทุกข์ I will make you smile. ฉันจะสร้างรอยยิ้มให้ I'm ready to be by your side. ฉันพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณ I'm ready to ease your suffering. ฉันพร้อมที่จะแบ่งเบาความทุกข์ของคุณ I am ready to listen to your suffering. ฉันพร้อมที่จะรับฟังความทุกข์ของคุณ I'm ready to give advice. ฉันพร้อมให้คำปรึกษา I am ready to advise you on your distress. ฉันพร้อมให้คำปรึกษาความทุกข์ของคุณ I want to be alone. ฉันขออยู่คนเดียว May I be alone? ฉันขออยู่คนเดียวได้ไหม Give me some time. ให้เวลาฉันหน่อย What happened? เกิดอะไรขึ้น What is with you? เกิดอะไรขึ้นกับคุณ Bring it to me. เอามาให้ฉัน I don't give. ฉันไม่ให้ Please give it to me. ให้ฉันเถอะนะ My thing. ของของฉัน I want. ฉันอยากได้ I would like. ฉันต้องการ It's not yours. ไม่ใช่ของของคุณ Do you know what you're talking about? คุณพูดรู้เรื่องไหม I don't want to know. ฉันไม่อยากรู้ Do you understand? คุณฟังรู้เรื่องไหม I don't want to listen. ฉันไม่อยากฟัง You must listen. คุณต้องฟัง Take it with me. เอามาไว้กับฉัน Leave it with me. เอาไว้กับฉันนี่แหละ I'll keep it for myself. ฉันจะเก็บไว้เอง Do you agree? คุณตกลงไหม I agree. ฉันตกลง I don't agree. ฉันไม่ตกลง As far as I know. เท่าที่ฉันรู้ That's all I have. มีแค่นี้ Do not know. ไม่รู้ Can't see. ไม่เห็น I didn't look. ฉันไม่ได้มอง I didn't watch. ฉันไม่ได้ดู I do not believe. ฉันไม่เชื่อ Trust me. เชื่อฉันเถอะนะ I can't believe you. ฉันไม่อยากเชื่อคุณ Why don't you believe me? ทำไมคุณไม่เชื่อฉัน I do not know you. ฉันไม่รู้จักคุณ You don't know me. คุณไม่รู้จักฉัน Who you no one know. คุณเป็นใครไม่มีใครรู้ How can I believe it? จะให้ฉันเชื่อได้ไง Will you and I be friends first? คุณและฉันมาเป็นเพื่อนกันก่อนไหม You want that, right? คุณต้องการเช่นนั้นใช่ไหม Yes, I want that. ใช่ ฉันต้องการเช่นนั้น Yes, I agree. ได้ ฉันตกลง Can you promise? คุณสัญญาได้ไหม Yes, I promise. ได้ ฉันสัญญา May I know your name? ฉันขอทราบชื่อคุณได้ไหม May I have your address? ฉันขอที่อยู่คุณได้ไหม May I have your email address? ฉันขอที่อยู่อีเมลได้ไหม May I have your phone number? ฉันขอหมายเลขโทรศัพท์คุณได้ไหม Can I have your Facebook? ฉันขอเฟซบุ๊กคุณได้ไหม Can I your Line I D? ฉันขอ ไลน์ ไอ ดี คุณได้ไหม Can I have your WhatsApp? ฉันขอ WhatsApp คุณได้ไหม Can I have your Telegram? ฉันขอโทรเลขของคุณได้ไหม Yeah, with pleasure. ได้สิ ด้วยความยินดี May I call you? ฉันขอโทรหาคุณได้ไหม Can I video call you? ฉันขอวิดีโอคอลหาคุณได้ไหม โอเค ได้สิ Cannot. ไม่ได้ Because of what? เพราะอะไร I don't speak your language. ฉันพูดภาษาของคุณไม่ได้ I can't hear you talking. ฉันฟังคุณพูดไม่รู้เรื่อง I do not understand what you are saying. ฉันไม่เข้าใจที่คุณพูด You listen to me first. คุณฟังฉันก่อน I say a short sentence. ฉันจะพูดประโยคสั้นๆ You talk to me. คุณพูดกับฉัน You speak along with me. คุณพูดพร้อมฉัน You repeat after me. คุณพูดตามฉัน You listen to my voice. คุณฟังเสียงฉันพูด You watch my mouth. คุณดูปากฉัน Can you do it? คุณทำได้ไหม I must do it. ฉันต้องทำได้ I can. ฉันทำได้ I can do it. ฉันทำได้แล้ว I have to do everything. ฉันต้องทำได้ทุกอย่าง I can do everything. ฉันทำได้ทุกอย่าง I can do just this. ฉันทำได้แค่นี้ I really can do it. ฉันทำได้แค่นี้จริงๆ I cannot do. ฉันทำไม่ได้ I'll try it again. ฉันจะลองทำใหม่ I will try. ฉันจะพยายาม Are you ready? คุณพร้อมไหม I'm ready. ฉันพร้อม I'm ready to speak. ฉันพร้อมที่จะพูด I'm ready to do it. ฉันพร้อมที่จะทำ I'm ready to come. ฉันพร้อมที่จะมา I'm ready to go. ฉันพร้อมที่จะไป I'm ready to stay. ฉันพร้อมที่จะอยู่ You are very clever. คุณเก่งมาก You are very smart. คุณฉลาดมาก You look very good. คุณดูดีมาก You are very beautiful. คุณสวยมาก You are very handsome. คุณหล่อมาก You are very cute. คุณน่ารักมาก Do you want to be my love? มาเป็นแฟนกันไหม Today I would like to end the clip here. วันนี้ฉันขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ See you next คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ Thank you for clicking follow. ขอขอบคุณที่กดติดตามค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยค่ะ